นะครับ ส่วนของตาน้อย วันนี้ ปีแล้วเป็นการปรับปรุง
ครับ
ปีนี้คือของจริงเนาะคือ
ใช้อินทรีย์ชีวภาพหมด
อันนี้คือชีวภาพนะครับ ปัจจัยสารเคมีสักอย่างนะครับเนี่ย
เราต้องใช้
ปีนี้คือสุดๆละนะครับ
ผมอยากจะมาถามว่าใช้อย่างไร
อ่ะ
ไม่รู้แต่คนถาม
คือโคโซ อู้ก่อนอ่ะเอาเลย อ่ะสัมภาษณ์เลยลูก
ก็น่าขอสัมภาษณ์ได้คุยแล้วเออ
ปุ๋ยที่ใช้นี่เป็นปุ๋ยอะไรเหรอคะ
เป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์ครับผม ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยครับ ที่ใจนี่เป็น มักเองเพาะเอง เป็นคล้ายๆแบบ EM ครับผม ที่ทำมันนี่ครับ
แล้วก็ส่วนผสมหลักของปุ๋ยนี่มีอะไรบ้าง
ส่วนผสมหลักนี่ง่ายๆมีขี้วัวมีแกบ และมี EM เป็นหลักครับผม ง่ายๆ
นอกจากสวนมะม่วงนี้มีอะไรอย่างอื่น ที่อยู่ในสวนนี้บ้าง
มีพวกมะนาวพวกขนุนมะพร้าวพวกมีเยอะแยะครับ
ส่วนสัตว์ล่ะคะ
ที่ ส่วนสัตว์ส่วนมากมะม่วงมีเยอะ เป็ด
สัตว์
สัตว์นี่มี สัตว์นั้นมี เลี้ยงวัว ถามแล้ว สัตว์นะ
มึน
สัตว์มีสัตว์อะไรบ้างที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มนี้
อ๋อมีไก่มีทุกระบบครับเลี้ยงปลาดุกปลานิลอยู่ในสระ ครับผม แล้วมีเลี้ยงวัวด้วยเอาขี้วัวเอาขี้มูลนั้นไอ้วัวมูลนะมาทำเป็นปุ๋ยหมัก
แล้วก็ในปีนี้คาดหวังว่า มะม่วงจะขายได้ ราคาเฉลี่ยเท่าไหร่ถ้ารวมๆกันแล้ว
ปีกลายก่อนขายได้ประมาณ200,000ปีนี้กะได้300,000ครับผม กะคงกะว่าอันเนาะกะว่าจะได้เนาะมะม่วงมี8 ไร่ ก็มือว่า8 ไร่เป็น4เนาะ อาจจะได้ป่านนั้นครับผม
แล้วก็ส่วน
สารเคมีไม่เคยใช้เลย
ระหว่างปีก่อนๆมากับปีนี้ปีไหนที่ผลผลิตดีที่สุดคะ
ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาดี ปีทุกๆปีไม่ดีเคยใช้สารเคมีตลอด
ส่วนปีนี้ล่ะคะ
ปีนี้ไม่เคยใช้แต่ทุกอย่างถ้าว่าจะเชื้อรานี่ใช้หน่อยๆครับผมนอกนั้นเป็น ชีวภาพเป็นอินทรีย์หมดลุงจะใช้อย่างนี้
ส่วนพวกหญ้าที่ ลุงตัดทุกๆอย่างนี่นำมาทำปุ๋ยได้ไหมคะ
ทำ ถ้าลุงตัดเองลุงจะเอาทำปุ๋ยแบบ หมักไอ้คล้ายๆปุ๋ยสดหญ้าสดมันจะมีวิตามินโดยของมันโดยตรงครับ ดีกว่าหมักขี้วัวขี้ควาย ทดลองดูแล้วครับผม ดีครับ อยากถามอะไรไหมเดี๋ยวตอบให้
แล้วก็
<laughs>
เดือนที่แห้งแล้งที่สุดนี่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้ำไหมคะ
น้ำไม่มีปัญหา น้ำนี่โอเค น้ำนี่ใช้ตลอดปี
แต่เวลาหน้าแห้งแล้งแล้วมันบางครั้งก็ไม่มีน้ำแต่ว่าฝนตกถ้าฝนไม่ตกลงมาจะทำยังไงคะถ้ามันเป็นอย่างนั้น
ถ้าส่วนมากถ้าฝนตกลงมาถ้าว่าส่วนมากมันบ่แห้งครับ ส่วนนี้มันบ่แห้งเพราะว่ามันมีน้ำใจครับมันมีบาดาลช่วยครับ โอเค มะม่วงนี่เท่านั้นมันทนน้ำ ครับ มันเหมือนลำไยครับ มะม่วงนี่มันทนน้ำได้ แต่ว่าถ้าเราใช้สารเคมีนี่ทุนมันจะหนัก ทุนนี่ถ้าแปด10 ไร่นี่ ประมาณเกือบ บ่เกิน ครึ่งแสนนะ50,000อันนี้ลุงเคยมาใช้นี่ ไอตัวนี้อินทรีย์สารไอปุ๋ยหมักอินทรีย์ที่ปุ๋ยที่ลุงหมักเองนี่ทำแบบชีวภาพนี่มันจะ เสี่ยงทุนประมาณสัก10,000 กว่าบาท ดีละสารเคมีแต่เขาไปใจโจมตีเพื่อนเนาะบางคนเพื่อนก็ใจดี ข้างๆสวนลุงนี่เพื่อนก็ใช้สารเคมีกันหมด แต่ของลุงนี่ใช้ชีวภาพลุงหมักเองนี่เอง
ส่วนอันนี้เป็นคำถามนะคะ ส่วน ถ้าสมมุติว่าที่นี่ สมมุติว่าบ่อบาดาลแห้งแล้งแล้วไม่มีน้ำใช้คุณจะทำยังไงคะ
ถ้าบ่ส่วนมากมันมาแห้ง
ไม่นี่เป็นคำถาม
อ๋อคำถามส่วนมากแห้งแล้ง ถ้าแห้งแล้งก็ใจ คล้ายๆใจธรรมชาติช่วยมะม่วงนี้มันบ่ต้องการน้ำนัก แต่ลำไยนี่ถ้าว่าแห้งแล้งนี่มันจะ
ไปทันที
ตายทันทีมันบ่ตายแต่มันจะลูกบ่ดกไอ้อย่างมันจะผล ไอ้ผลที่รับนี่มันจะมีทางลบมันบ่มีบวกแต่มะม่วงนี่โอเค ถึงน้ำ ถึงมันจะแห้งแล้งถ้ามันออกลูกออกหน่วยแล้วมันก็ยังได้กินอยู่ ไป ปานนั้นครับ
ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า